ไทซึ่งมีมากี่ปีสิบป right. ีครับผมปีอออันเนี้ยเซรั่มน้ำมันมะพร้าวขายมาแล้ว5าล้านชิ้นเราขายทั้งหมดกี่ประเทศทั้งหมด16ประเทศแล้วครับ16ประเทศแล้วหนึ่งในนั้นมีประเทศจีนและประเทศญี่ปุ่นที่พูด2ประเทศนี้เพราะว่า2ประเทศนี้ขอออยยากมากๆอย่าเรียกว่ายาก โคตรยากถ้าคุณไม่ได้มาตรฐานเขาเขาไม่ให้แต่เราได้ออยแบบได้จริงๆซึ่งเป็นแบรนด์ไทยไม่กี่แบรนด์ที่ได้ใช่ครับผมเราคือหนึ่งในนั้นพินนารา แล้วตัวนี้ดียังไงคุณแม่คะวันนี้เรามาทั้งหมด3ไอเทมเออนุม่มแบมขออนุญาตพูดถึงไอเทมที่นุม่มแอมเพิ่มแล้วชอบมากที่สุดคืออันนี้คือเซรั่มน้ำมันมะกราชแน่เลยราคาดีกลิ่นดีคุณสมบัติดีมากจบทุกอย่างทั้งตัวในขวดนี้ขวดเดียวค,คุณสามารถที่จะถูแบบนี้แล้วก็ทาผิวคุณทาได้ตั้งแต่ศีรษะออหน้าไม่แพ้ผมผมได้หมดผมเผมคอโดยเฉพาะผู้หญิงที่แบบคอหน้าตึงแต่คอไม่ตึงก็ไม่ไหวนึกออกป่ะเราก็ต้องลาก มาเลยจากคอแล้วก็ตาทาทั้งตัวหลังอาบน้ํามันใช้ได้ทั้งตัวอันนี้เป็นไอเทมที่นุมแบบเลิฟที่สุดและของคุณแม็กมา2ไอเทมันเทมแรกคืออะไรคะซูเปอร์เซรั่มนะครับผมซึ่งซูเปอร์เซรั่มนะครับก็เป็นเซรั่ม um สูตรเข้มข้นนะครับซึ่งด้านในเนี่ยก็จะมีไฮยาลูรอน3โมเลกุลนะครับเซรามได์้ชนิดนะครับแล้วก็นอาซินอไมด์นะครับวิตามินซ ซึ่งตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการดูแลผิวนะครับให้ชุ่มชื้นนะครับแล้วก็ผิวแลดูกระจ่างใสไปพร้อมกันสำหรับผิวหน้าโดยเฉพาะใช่ครับผมช่วยให้ฝ้ากระหลุมสิวริ้วรอยแลดูดีขึ้นขวดเดียวรู้เรื่องใช่ครับและอีกหนึ่งไอเทมซูเปอร์ครีมนะครับพินาลาเพอร์เฟกต์รีแพร์ซูเปอร์ครีมนะครับเป็นเนื้อครีมสูตรเข้มข้นเหมือนกันนะครับที่มีส่วนผสมของ สมแดงเกาหลีนะครับไม่มีน้ําหอมกลิ่นด้านในเนี่ย嗯嗯นะครับจะเป็นกลิ่นจากสมแดงเกาหลีโดยเฉพาะ嗯嗯嗯ซึ่งตัวสมแดงเกาหลีเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ของจิงเซงโดซาที่สูงมากะนะครับผมแล้วก็มีอัลฟาบูตินนะครับ S <S สารสกัดจากรากชาเอมนะครับซึ่งตัวนี้จะช่วยให้ผิวเนี่ยแลดูกระจ่างใสฝ้ออากระและดูลดเลือนสองขวดนี้เป็นไอเทมสําหรับผิวหน้าโดยตรงใช่ครับส่วนอันนี้ไอเทมเนี้ยเหมาะสําหรับคนทุกเพศทุกวัยผู้ชายจะชอบมากเพราะว่ามันไม่เหนียวเหนอะหนะบ๊อบบี้ใชอ้อ่ะชอบมากแล้วตัวไหนใช้ยังไงบ้างตัวซุปเปอร์เซรั่มนะครับก็คือหลังล้างหน้าก็คือสามารถทาได้เลยแล้วก็พอทาซุปเปอร์เซรั่มเสร็จปุ๊บก็ทาต่อ้ดยซุปเปอร์ครีมได้เลย สำหรับนุมแบบนะนุ่นมแบบชอบอันนี้มากที่สุดคือ <จะ S 1> ต้องบอกว่านี่คือน้ำมันมะพร้าวที่เป็นเซรั่มที่นุมแบบอ่ะตอนนี้นุมแบบกวาดทุกอย่างทิ้งหมดเลยอันนี้จบขวดเดียวเลย